ผู้ชายเขาวัดกันตรงไหนรู้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนฉลาดหรือไม่ฉลาดนะครับถ้าโลกปกติเวลาเราจะบอกว่าใครฉลาดหรือไม่ฉลาดคือสนทนากับเขาเขาเป็นด็อกเตอร์เขารู้เรื่องอะไรที่เราไม่รู้แล้วเล่าไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้แล้วก็บอกเออคนนี้ฉลาดในเรื่องนี้เว้ยแต่ในทางความรักมันไม่ได้วัดอย่างนั้นนะครับเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบคนนี้มีเสน่ห์และฉลาดจังเลยหนึ่งมาจากการสนทนาก่อนแล้วสนทนาแล้วมันต้องได้อะไรรู้ไหมข้อแรกเลยสนทนาแล้วต้องได้มุมมองใหม่ของการใช้ชีวิต หรือมุมมองใหม่ของเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปเล่าอะไรที่เขารู้อยู่แล้วแล้วก็อืออืออตามไปหนึ่งชั่วโมงเขาก็รู้สึกว่าโอเคก็เป็นคู่สนทนาที่ดี แต่ถ้าฉลาดปุ๊บต่อให้เป็นเรื่องที่เขารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณบิดไปให้เจอมุมมองใหม่ของในเรื่องนั้น เขาจะรู้สึกว่าเออเออจะว่ามันมีมุมนี้ด้วยเว้ยจริง ในใจเขานะ เขาจะรู้สึกว่าคุณฉลาด อย่างที่สองถ้าคุณทำให้เขายิ้มหรือหัวเราะได้ในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่เต้นแค่ขี้มูกตลกอันนั้นตลกจากท่าทางมาต้องมาจากการสนทนา ถ้าสนทนาไงปุ๊บคุณยิงมุกไปนะครับอะไรไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่า <laughs> ยิ้มหรือหัวเราะได้ เราจะรู้สึกว่าแบบคนนี้เขาเรียกว่าแบบ intelligence นะฮะแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดใช้ท่าทางตลกอย่างเดียวนี่เขาเรียกตลกตีหัว แต่ถ้ายิงมุกปุ้ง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 ได้หรืออะไรได้แล้วจะให้เขารู้สึกว่าแบบใช่ยิ้มหัวเราะได้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกฉลาดทางอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว อยากทำเป็นไหมเรื่องแบบนี้ในทาง Club Gig มีคอร์สชื่อหลง เดี๋ยวคุณจะฉลาดกริบขึ้นมาเองเลย ถ้าคุณเรียนจบลองดูสักหนึ่งทีครับ